สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนเรื่อง Serum Drug Concentration กันนะคะ เราจะดูเรื่องของระดับยา อย่างเช่น Vancomycin นะคะ ซึ่งออกข้อสอบ ในกราฟนี้นะคะ เราก็จะดูได้ถึงของค่า peak ค่า trough นะคะ เราดูไปทำไม ในการรักษา vancomycin เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เรารู้ระดับยามันอยู่ใน therapeutic หรือว่ายาที่ระดับยาที่มีผลในการรักษาที่ดี เราต้องตรวจเลือดดูนะคะการตรวจครั้งแรกก็คือเป็นการตรวจหลังการให้ยา โดยที่ค่า peak นะคะคือระดับ highest concentration นะคะ หรือว่าระดับความเข้มข้นของยาที่สูงที่สุด เราจะตรวจเมื่อเราให้ยา แล้วก็ขึ้นอยู่กับ route ที่เราให้ด้วย ไอ วี นะคะ เราจะตรวจหลังให้ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ไอ เอ็ม เราจะตรวจ สามสิบถึงหกสิบ นาที Oral เราจะตรวจ หกสิบ นาทีหลังให้นะคะ ซึ่งเราต้องการให้ยาของเรามันอยู่ใน therapeutic index ก็คืออยู่ในระหว่าง minimum effects effective กับ toxic เนาะ ถ้ายามันสูงมากกว่านี้แสดงว่ามันเป็น toxic และ แต่ถ้ามันต่ำกว่านี้แสดงว่ายาจะไม่ได้ผล แล้วในการที่เราจะให้ยาครั้งถัดไปเราก็ต้องตรวจเหมือนกันนะคะ เพื่อที่เราจะดูปริมาณยาว่ามันอยู่ในระดับ therapeutic หรือเปล่า ค่า trough นี้จะเป็นค่าเป็นความเข้มข้นของยาต่ำที่สุดนะคะ ก่อนที่จะให้ยา next dose หรือให้ยาครั้งถัดไป ก็เพื่อที่จะดูว่ายาในเลือดของเรามันลดลงไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ถ้าต่ำกว่านี้ก็คือยาอาจจะไม่ได้ผลนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะในการให้แวนโคไมซิน เราก็ต้องดูระดับยาในเลือดด้วย